สวัสดีครับ วันนี้จะมา ถอดนะครับ คอมพิวเตอร์ Dell Optiplex นะครับ 380 นะครับ วันนี้ว่าจะโยกพวก CPU Ram หรือพวกถาด CD ฮาร์ดดิสก์ไปใส่เครื่องนู้นนะครับ ครับเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสล็อตดีมากเลยนะครับ สำหรับ Dell ตัวนี้นะครับ ข้างในก็จะมี เก็บ สาย ฟงสายไฟดีนะครับ สล็อตเป็นของใครของมันนะครับ สำหรับ นี่คือ CPU นะครับ เราจะถอด CPU กันเลยนะครับ CPU ของ Dell นะครับ นะครับ นี่ครับ CPU นะครับ ไม่รู้ว่าคอยไหนนะครับ สำหรับการถอดถาด CD นะครับ รุ่นนี้จะง่ายมากเลยนะครับ ไม่ต้องถอดอันขันน็อตอะไรให้ยุ่งยากนะครับ แค่ดึงตัวนี้ขึ้นนะครับ ครับแล้วก็ถอยหลังออกมานะครับ ถอยได้เลย ถอดง่ายมากเลยครับรุ่นนี้ แล้วก็ การถอด power supply นะครับ ง่ายเหมือนกันนะครับ power supply ขันน็อตข้างหลัง2ตัวครับ มีน็อต2ตัว ของ Dell power supply สามารถเช็ค ว่า power เสียได้โดยการถอดสายออกให้หมดจากบอร์ดนะครับ จากฮาร์ดดิสก์จากอะไรนะ แล้วก็เสียบไฟแล้วก็กด ตัวนี้ค้างนะครับ ถ้ามันติด ตลอดเหมือนถ้าเราไม่ปล่อยมือเนี่ยมันติดตลอด หรือว่ามัน เรากดเข้าไปแล้วมันติดแล้วมันก็ดับไปว่ามันเสียนะครับ ถ้ามันติดตลอดมันตามมือเรามันก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ปกติดีนะครับ นี่ครับ power supply ของ Dell จะมี เป็น ที่ล็อกนะครับ กดลงแล้วก็ดันมาข้างหลังนะครับครับ มันก็จะหลุดมา แล้วก็ยกออกได้เลยครับนี่ครับ power supply ตัวนี้ครับ ก็ถือว่าทำได้เป็นดีเยี่ยมมากเลยนะครับสำหรับของ Dell รุ่นนี้ เป็นคอมที่กระทัดรัดดีมากสำหรับฮาร์ดดิสก์นะครับ จะเป็น ล็อกแบบนี้นะครับ ก็ ดันล็อกตัวนี้ถอยหลังมานะครับ แล้วก็ทางนี้ก็ดัน แล้วก็หลุดนะ ถือว่าเยี่ยมมากๆเลยนะครับสำหรับการทำสล็อตคอมตัวนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นแรมนะ แรมน่าจะเป็น DDR2 นะครับ เดียวนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้ ครับสำหรับคลิปที่แล้วนะครับ เราก็ได้ถอดอะไหล่จากเครื่องหนึ่งนะครับ มาอีกเครื่องหนึ่งนะครับกำลังจะ ทำการประกอบนะครับ แรกที่ใส่ก็คือ CPU นะครับ CPU ใส่ต้องดูสล็อตด้วยนะครับ ว่ามันลงล็อกกันไหม นี่ครับ นี่เป็นสล็อตแรมนะครับ กดลงนี้นะครับ กดล็อกก็ล็อกตัวนี้ ต่อไปก็ใส่ซิงค์นะ ซิงค์ดูดความร้อนระบายความร้อน เดียวนะครับ ซิงค์นะครับ ต่อไปก็จะเป็น แรมนะครับใส่แรมก่อนก็ได้นะครับ เครื่องกันบอร์ดนะครับก็ ลดฟันหน่อยนะครับ ใส่แรมนะครับ ดูสล็อตนะครับ ปกติก็น่าจะอยู่ทางข้างอย่างนี้หมดนะครับก็ลง กดลง นะครับ ต่อไปก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็กดตัวนี้ลงนะครับกด มันก็จะล็อก ใช้ SATA นะครับ ต่อไปก็ถอดซีดีนะครับ ถอดซีดีนะครับก็ใส่ลงนะครับ วาง ล็อกเลยนะครับแน่นเลยนะครับ แล้วก็ ไล่สายเสียบสายพวกที่มาจาก power supply ไปหาบอร์ดนะครับนี่ สายแรกน่าจะเป็นสายพัดลมนะครับ ดูล็อกนี่ครับกับอยู่ในบอร์ดนะครับไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าให้ตรงกันนะครับ เป็นเขี้ยวนะครับเขี้ยวล็อกของมันนะครับ ต้องวางลงไป ปกติมันต้องใส่ก่อนนะครับ เลยไม่เป็นไร ก็ สาย หมักไว้นะครับ ก็ดูนี่เหมือนกันนะครับกับตัวนี้มันจะมี ล็อกเหมือนกันนะครับต้องดูนะครับ ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ มีประมาณนี้นะครับเครื่อง ของ Dell นะครับ ก็เป็นสล็อตดีมากเลยนะครับ ครับก็ถึง เวลาทดสอบนะครับระบบที่เราประกอบมานะครับ ว่ามันจะใช้งานได้ไหมครับ ก็ไป นะครับใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ เบิร์ด ใช้งานได้ งานได้จริง ถือว่าวันนี้สำเร็จนะครับ